หายไปเป็นปีทำอะไร กระแสดรอปงานหดแม้เป็นนางเอกตัวท็อปของช่อง สาม ชีวิตพลิกทำอะไรก็ถูกวิจารณ์ แต้วณฐพรตอบกลับด้วยภาพเซตนี้หุ่นไม่สวยจริงไหม ชีวิตดีดี lucky in game แถมยัง lucky in love สุดๆ สำหรับนางเอกหน้าสวยแต้วณฐพร ที่ช่วงนี้งานรุมเพียบทั้งละครโฆษณาต่างๆ ส่วนเรื่องความรักกับนักธุรกิจหนุ่มนายประไนก็ไปด้วยสวยขึ้นทุกวันก่อนหน้านี้ก็เพิ่งควงแขนกันไปเที่ยวประเทศออสเตรเลียพร้อมอวดโมเมนต์สวีทหวานรัวๆ ล่าสุดสาวแต้วได้อัพชีวิตผ่านนายเอนเตอร์เทนว่าทริปเที่ยวออสเตรเลียกับแฟนหนุ่มถือเป็นทริปพักผ่อนที่อยากให้ของขวัญตัวเองหลังทำงานหนัก นอกจากนี้สาวแต้วยังยอมรับงานพรีเซนเตอร์หาย ซึ่งก็เป็นไปตามวัย ต้องหลีกทางให้น้องๆรุ่นใหม่บ้าง จริงๆตนก็ยังรับได้เรื่อยๆ แต่ก็ให้เกียรติริ้วรอยบนหน้าด้วย แต่ถ้ามีสินค้าตัวไหนยังสนใจเข้ามาก็ได้ทั้งตัว พร้อมรับและทำงานให้เต็มที่เสมอ ส่วนกฎรับงานยังคงมาตรฐานว่าต้องเป็นของที่ตนใช้จริง ชอบจริงถึงกล้าพูด หมดยุคที่จะแค่มาถือสินค้าผ่านๆแล้วหลอกให้คนเชื่อ และก่อนหน้านี้สาวแต้วเจอประเด็นเรื่องหุ่นที่บอกกันว่าผอมเกินไปหรือเปล่า บางก็บอกหุ่นไม่สวยต่างๆนานา จนเธอออกมาเผยว่าหลายคนบอกผอมเกินไป แต่จริงๆเธอนั้นก็ดูแลรูปร่างตัวเองอย่างดี ทั้งเรื่องการออกกำลังกายและเรื่องอาหารการกิน ล่าสุดสาวแต้วโพสต์ภาพตัวเองผ่านอินสตาแกรม สาวแต้วมาในชุดออกกำลังกายอวดหุ่นล่าสุดกล้ามหน้าท้องเป็นคลื่นสวยมาก หุ่นกระชับสุดๆ พร้อมทั้งแปะวิดีโอตอนออกกำลังกาย ทำเอาแฟนคลับหลายคนต่างเข้ามาชมเรื่องหุ่นไม่ขาดสาย นอกจากนี้เราก็ได้นำภาพและคลิปอื่นๆในสถานที่ฟิตเนสของเธอมาให้ชมกันเพลินๆด้วยจ้า ไปชมกันเลย และเผยว่าก่อนหน้านี้ตนเองได้ฉายาว่าเป็นคนที่ไม่มีข่าวเลย แต่อยู่ๆเป็นอะไรไม่รู้พลิกจากหน้ามือไปเป็นหลังมือ อะไรก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ไปหมด ซึ่งทุกอย่างที่เอาไปใส่ในโซเชียลมีเดียคือการที่เรากดโพสต์ของเราเอง ต้องรับผิดชอบทุกอย่างที่เกิดขึ้นและยอมรับถึงสิ่งที่เกิดขึ้น